สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ ผมหมอณัฐวัฒน์ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับ วันนี้เราก็เจาะลึกกันหน่อยนะฮะกับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ชาวราศีเมษด้วยนะครับผม แต่ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนนะครับว่าดาวจันทร์เนี่ย โคจรเร็วมาก 2 วันครึ่งนะฮะ อันนี้การทำนายเนี่ยอาจจะมีการคลาดเคลื่อน เอ๊ะคลาดเคลื่อนยังไงนะครับ เพราะหนึ่ง ท่านต้องจำวันท่านได้ก่อนว่าวันนั้นท่านเกิดราศีเมษ นะฮะ ราศีเมษเนี่ยดาวจันทร์แน่นอนจะโคจรเร็ว จะไม่อยู่กับที่กับทางเหมือนดาวดวงอื่นเนี่ยฮะที่โคจรช้านั่นแหละครับผมตรงนี้นะแต่ยังไงก็จะยึดแบบแผนนะในการทำนายให้กับชาว ราศีเมษวันจันทร์นะครับผมก่อนอื่นก็อธิบายนะครับว่าผู้ที่เกิดราศีเมษก็คือวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมนะฮะหรือท่านเกิดลัคนาคือเวลาตกฟากก็ราศีเมษนะครับท่านสามารถไปดูนะครับผมสำหรับท่านมีคำถามเยอะมากว่าจะดูลัคนาหรือดูราศีท่านรู้ลัคนาแล้วดูลัคนาท่านเลย และท่านรู้ตำแหน่งของดาวจันทร์ด้วย นั่นแหละจะเป็นตัวยึดหลักยกตัวอย่างง่ายๆว่า เอาวันนี้เอาไม่ใช่นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 1 สิงหานะคลิปนี้สิงหาคม สังเกตนะครับว่าดาวจันทร์จะอยู่ในเรื่องของ งานนะครับงานนะครับงานทั้งนั้นดาวจันทร์สัมพันธ์กับการงาน ก็คือดาวเสาร์แล้วก็ ดาวพฤหัสนะฮะดาวพฤหัสคือเรื่องของ สุภาพความดีงาม การคาดหวังเรื่องการงานของตัวท่านนั่นแหละ ในประเด็นนี้นะครับในช่วงระยะนี้ของตัวท่านนี่คือ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะนั่นคือสถานการณ์ในช่วงของวันที่ 1 สิงหานะครับอิทธิพลดาวจันทร์โคจรอยู่ตรงนี้นะครับ มาต่อนะครับ สังเกตนะครับว่าดาวจันทร์อยู่ระหว่างในเรื่องการ พบแห่ง สุภะและเรื่องการงานบางท่านเนี่ยรองานการหรืออะไรก็แล้วแต่สุดแล้วแต่นะ อิทธิพลดาวจันทร์แต่ท่านสังเกตนะครับว่าดาวศุกร์ท่านก็อยู่ในเรือนการเงินท่านนะครับ ของตัวท่าน นะครับแต่ตอนนี้ดาวอังคารอยู่ในภพวินาศนะครับวินาศในที่นี้ท่านจะตีความหมายว่าอย่างไงก็จะสัมพันธ์ในเรื่องที่ทางที่อยู่และดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่ทางที่อยู่นะครับบางท่านเนี่ย เกี่ยวเรื่องอะไรครับเดินทางนะครับดาวจันทร์คือการเดินทาง โดยหลักนะครับผู้ที่เกิดราศีเมษวันจันทร์ด้วยนะครับผมตรงนี้ หลังจากวันที่1นะฮะดาวจันทร์ก็อยู่ในเรือนของงานเห็นไหมฮะภพแห่งการงานของตัวท่านนะครับ ทำให้ภพการงานท่านเป็นอะไรครับเป็นประนะฮะส่งผลในสถานที่อยู่งานการท่านบางท่านอาจจะเป็นเรื่องการทำมาหากินพ่อค้าแม่ค้า นะฮะเกิดความเรียกว่าสภาพที่เรียกว่าไม่ค่อยเอื้ออำนวย นะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ช่วงนั้นนะครับดาวจันทร์อยู่ในช่วงนั้นก็กินเวลานะครับ2 วันครึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะว่ากันนะครับเข้าสู่วันที่3สิงหานะครับดาวจันทร์ก็ย้ายแล้วนะครับ แล้วก็ดาวศุกร์ก็ย้ายตามมาด้วยนะฮะเป็นเรื่องของ การเงินท่านเกิดการอะไรครับ ดาวเจ้าเรือนแห่งสหชะแห่งการเดินทางนะฮะ เป็นเรื่องของงานปรับเปลี่ยนบางทีบางท่านกำลังมองหาที่ทางใหม่ๆหรืองานการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะนั้นของตัวท่านนะฮะ นี่คือประเด็นหนึ่งนะครับสังเกตอีกทีหนึ่งว่า ดาวจันทร์อยู่ในภพแห่งการงานและมีดาวอาทิตย์ที่เล็งอยู่นะฮะ ในระดับพุธภพสหชะเกิดการสภาพปรับเปลี่ยนในที่นี้สัมพันธ์ในพลดาวอังคารเหมือนกันนะกันในเรื่องของที่ทางได้เช่นกันนะครับของตัวท่านซ่อมแซมหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือเป็นเรื่องสถานที่การงานที่อยู่ก็ได้เช่นกันนะครับช่วงนั้นนะครับผม เข้าสู่วันที่4นะครับดาวจันทร์โคจรนะครับประมาณ 18 นาฬิกา ของตัวท่านก็ไปอยู่ในภพลาภะนะฮะลาภะโทษทีอันนี้ยังไม่กลับนะ ยังไม่โคจรนะฮะเท่ากับว่าโคจรมาเจอกันนะครับช่วงระยะนั้น ดาวจันทร์อยู่ในภพราภะท่านนะครับราภะคือเป็นเรื่องอะไรครับ เป็นเรื่องผลแห่งการ เงินตัวนี้แหละสัมพันธ์กับเงินเนี่ยเงินที่ควรจะได้หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องได้เกิดขึ้นหรือการคาดหวังการช่วยเหลืออย่างนี้เป็นต้นนะฮะ จันทร์อยู่ในภพราภะตัวท่านหนึ่งประเด็น ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ หรือ ได้รับความช่วยเหลือก็ได้นะครับในช่วงระยะนั้นของตัวท่าน นี่อีกหนึ่งหัวข้อนะครับ ชาวราศีเมษ ช่วงระยะนั้นนะกินเวลา2วันครึ่งเหมือนเดิมนะครับกว่าจะย้ายนะครับมาผมเปิดปฏิทินไปด้วยนะครับผมเพราะว่าจะได้ดูตำแหน่งดวงดาวนะครับวันที่5นะครับก็กินเวลาในเหตุการณ์ช่วงระยะนั้นนะครับเข้าสู่วันที่6ดาวยังไม่ย้ายนะครับ วันที่7ดาวจันทร์โคจรแล้วนะครับไปอยู่ในภพของราศีมีนหรือพยายะหรือความหมายเนี่ยมันเรื่องอะไรเอ่ยนะฮะในเรื่อง ปัญหาที่อยู่เห็นไหมฮะปัญหาที่อยู่ของตัวท่าน บางท่านกำลังเรียกว่า เสื่อมโทรมนะความหมายมันคือการเสื่อมโทรมได้เหมือนกันนะเรื่องที่ทางที่อยู่หรือก็มีการปรับปรุงแก้ไขอย่างนั้นเป็นต้นเหมือนกันของตัวท่านนะฮะในช่วงระยะนั้น อิทธิพลดาวจันทร์นะอยู่ในเรือนของราศีมีนนะครับบางท่านเนี่ยมีอยู่ในเรือนพุธเนี่ยสัมพันธ์กับการงานเนี่ย มีในด้านของการปรับสภาพหรือการเปลี่ยนสถานที่อยู่การงานของตัวท่านได้บางท่าน มองหาที่ทางทำมาหากินนะในช่วงนั้นเหมือนกันนะครับ อิทธิพลดาวจันทร์นะครับ เจอกับดาวอังคารด้วยนะครับดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวท่านอย่างที่ผมอธิบายไปนะฮะ ทั้งดาววันเกิดท่านกับดาวประจำตัวท่านเจอกันนะภพนี้ในเรื่องของสุขภาพความเครียดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะสัมพันธ์กับเรื่องปัญหาใช้จ่ายด้านที่ทางที่อยู่ด้วยเหมือนกัน นะครับ ราศีเมษวันจันทร์นะครับ มาต่อนะครับ เข้าสู่วันที่10นะครับ นะดาวจันทร์เนี่ยย้ายก่อนนะครับวันที่9นะฮะแล้ววันที่10อังคารตามมาด้วยนะครับของตัวท่าน อ่ะมุมนี้ถือว่าเป็นมุมที่ดีแล้วนะครับดาวจันทร์ย้ายก่อนฮะ จันทร์เป็นมหาจักรในเรื่องที่นะฮะอังคารเข้ามาด้วยนะฮะนี่นะครับ มุมดาวอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรียกว่า บางท่านที่บอกว่า ซ่อมแซมแก้ไขที่ทางไปแล้ว นะ หนึ่งความหมายนะฮะบางท่านเนี่ย มีความหมายในเรื่อง ยวดยานพาหนะอย่างนี้เป็นต้นได้เหมือนกันนะฮะช่วงระยะนั้นของชาวราศีเมษวันจันทร์อิทธิพลความหมายแล้วก็มีในเรื่องของ ใครว่าคาดหวังเรื่องตำแหน่งหน้าที่อะไรยังไงก็อยู่ในช่วงจังหวะนี้เช่นกันนะครับ ของชาวราศีเมษวันจันทร์กินเวลาเหมือนเดิมนะครับดาวจันทร์ยังไม่ย้ายนะครับ จนถึงวันที่ 12 สิงหานะครับผมดาวจันทร์ย้าย นะฮะเวลานะครับเกือบตี 2เนาะ เป็นเรื่องอะไรครับเรื่องเงินนี่แหละเหตุผลในภพแห่งการเงินนะฮะในเรื่องของการเงินและหนึ่งความหมายนะครับแล้วก็ ดาวศุกร์ของเขาก็ไปอยู่ในเรือนราศีเมถุนนะครับ การเงินการติดต่อ ความหมายเนี่ยติดต่อแน่นอนซื้อขายอย่างนี้เป็นต้นเหตุการณ์นี้จะมีความหมายว่าซื้อขายที่ทางหรือยวดยานพาหนะกันได้นะฮะ อิทธิพลแล้วก็เป็นเรื่องความหมายที่ดีเนี่ยเรื่องรายได้ในช่วงระยะนั้นนะฮะหรือได้รับฟุกได้รับลาภแบบว่า มิตรสหายเข้ามาเลี้ยงหรือเข้ามาดูแล บันเทิงอะไรความหมายนี่แหละนะในช่วงระยะนั้นนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะฮะ อยู่ในเรือนดาวศุกร์ ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของภพการเงินและสัมพันธ์กับมิตรสหายนะฮะลาภะเขานี่ นะครับ แล้วย้ายอีกทีหนึ่งนะฮะก่อนจะย้ายก็คือดาวพุธย้ายก่อนนะครับดาวพุธย้ายนะครับดาวพุธโคจรเร็วนะครับภพสหชะแล้วก็ไปอยู่ในภพแห่ง ภูตะ หนึ่งก็คือคนที่น้อยกว่าอายุน้อยกว่าก็ได้นะฮะมิตรสหายท่านหรือคนอายุน้อยกว่าพี่น้องที่อายุน้อยกว่านะครับในช่วงระยะนั้นมีการอะไรครับ บอกหรือข่าวดีให้กับตัวท่านก็ได้ หรือได้รับความช่วยเหลือนะเปรียบเทียบเหมือนได้รับความช่วยเหลือนะครับในส่วนระยะนั้นของตัวชะตานะฮะดาวจันทร์เข้าไปอยู่นะฮะราศีเมถุนนะครับเจอดาวราหูแน่นอนนะครับ สัมพันธ์อะไรบ้างนะครับย้ายประมาณบ่ายโมงนะฮะ เจอดาวราหูก็เป็นลาภะความหมายแต่ว่าดาวราหูเนี่ยจะเป็นคู่หนี้สินกันนะฮะคู่หนี้สินกันคู่เอาคำว่าคู่หนี้สิน หรือเรียกว่า คู่หนี้สินเกิดการช่วยเหลือกันนะครับบางท่าน ส่งเคราะห์กันอยู่หรือว่าขอความช่วยเหลือกัน อันนี้เป็นความหมายนี้ในเรื่องของเงินทองเข้ามาได้ไหมได้เหมือนกันนะฮะในความหมายนี้เหมือนกันนะครับของตัวท่านแต่ท่านสังเกตดาวศุกร์เนี่ยเป็นทั้งอะไรครับเป็นทั้งภพแห่ง การเงินและก็ภพแห่งคู่ครองนะฮะถ้าช่วงนั้นท่านจะได้เจอเพศตรงข้ามนะฮะหรือคนอายุน้อยกว่าก็ได้เกิดการสนิทสนม นะฮะในช่วงนั้นเนี่ยเข้ามาใกล้ชิดกันของตัวท่านนะครับผมนี่ นะฮะ14นะครับ14 15กินเวลานะครับจนไปถึงวันที่16นะฮะ ดาวจันทร์ย้ายนะครับ3 ทุ่มกว่านะฮะ3 ทุ่มกว่าดาวจันทร์ไปเจอกับ ที่อยู่นะครับอาทิตย์ด้วยนะฮะอาทิตย์1 2นี่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นคู่ผัวเมียกันก็ได้นะครับในช่วงนั้นของตัวท่านสัมพันธ์กับเราสถานที่อยู่นะครับกับคนที่อายุน้อยกว่าอย่างที่บอกการรู้จักหรือท่านกำลังมีเรื่องของบุตรนะฮะในความหมายว่ามีเกณฑ์ข่าวดีเรื่องบุตรบ้างไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะชาวราศีเมษวันจันทร์นะครับผมตัวท่าน แล้วดาวจันทร์โคจร นะครับ โคจรอีกทีก็คือประมาณ2วันครึ่งนะฮะก่อนจะโคจรแน่นอนก็คือดาวอาทิตย์ย้ายก่อนนะครับดาวอาทิตย์ย้ายก่อนนะครับ วันที่17นะครับดาวอาทิตย์ ก็ไปเจอเป็นเจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านชาวราศีสิงห์นะฮะการกำเนิดการริเริ่มเนี่ยเกิดจากการกำเนิดที่เกิดขึ้นของตัวเจ้าชะตานั่นแหละครับ ความหมายจะเป็นทั้งดาวพุธคนรู้จักหรือคบหากันนะใกล้ชิดสนิทสนมกันต่อตัวท่านได้เช่นกันนะมีความหมายประเด็นนี้เหมือนกันนะฮะหรือท่านได้รับตำแหน่งนะฮะได้รับมอบหมายผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ส่งเคราะห์ ในเรื่องที่ทางความเป็นอยู่นะฮะเพราะดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนเกษตรช่วงระยะนั้น เห็นไหมฮะช่วงระยะนั้นนะฮะ ก็คือตั้งแต่วันที่17ขึ้นไปนะครับ18นะครับเข้าสู่วันที่19ดาวจันทร์ย้ายไปเจอแล้วนะฮะ เจอในเรื่องอะไรครับ ดาวอาทิตย์หลอกก่อนแล้วก็ดาวพุธด้วยนะฮะ การริเริ่มที่เกิดขึ้นในช่วงระยะนั้นนะครับกลางเดือนขึ้นไปนะครับบนดาวจันทร์ท่าน แต่ผมจะย้ำอีกทีที่ผมบอกว่าท่านเกิดวันจันทร์ไม่เหมือนกันแน่นอนนะฮะเพราะว่าจะต้องสัมพันธ์กับดาวอะไรจันทร์เนี่ยหมายถึงภาวะลมหรือการยึดติด ในภพนั้นและก็มีดาวอะไรที่ ใกล้ชิดมากก็จะไปสัมพันธ์เนื้อเรื่องแต่ละวันด้วยเหมือนกันนั่นแหละครับผมตรงนี้นะฮะ กินเวลา2วันครึ่งเช่นกันนะฮะก็อยู่จนถึงนะฮะวันที่20นะครับแล้วก็เข้าสู่วันที่21ย้ายนะครับในการเริ่มหรือการคบหาหรือการดำเนินอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือท่านได้ เริ่มทำธุรกิจอย่างก็ได้เหมือนกันได้การสนับสนุนกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในช่วงนั้นของตัวท่าน ดาวจันทร์ก็ไปโคจรอยู่ในอรินะอริอีกแล้วนะครับ อริ พันธุเนี่ยต้องมีคำว่าอรินะฮะพันธุเป็นคำว่าอริ ก็สัมพันธ์กับดาวพุธที่อยู่ในภพของปุตตะนะครับอาจจะเป็นการเริ่มอุปสรรคนะฮะการจะเข้าไป อยู่ในรวมกลุ่มกันในสังคมนี่คือการเข้าหา การเป็นการเริ่มที่เกิดการเข้าหากันนั่นแหละมันคือประเด็นนี้ต่อตัวท่านนะฮะในช่วงระยะนั้น อิทธิพลของดาวจันทร์นะครับเข้าสู่นะครับย้ายอีกทีนะครับก็คือวันที่ 23นะครับ 10 โมงดาวจันทร์ก็ไปโคจรอยู่ราศีตุลเจอดาวศุกร์อยู่นู่นครับผม อยู่นู่นนะครับ ความหมายดีไหมครับดีนะฮะดีเพราะว่าอยู่ในเรือนดาวศุกร์และสัมพันธ์กับดาว ศุกร์ที่อยู่ในภพแห่งการเงินอันนี้คือความหมายภพแห่งการได้มาได้เจอนะฮะได้เจอนะฮะช่วงนี้ชาวราศีเมษเนี่ย อาจจะถูกอกถูกใจกับคนที่รู้จักกันอย่างที่ผมบอกช่วงนี้จะเป็นมุมที่เรียกว่า ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นในช่วงระยะนั้นนะฮะของตัวท่าน นะ เพราะอยู่ในเรือนดาวศุกร์ และดาวดวงอื่นยังไม่ย้ายนะครับช่วงระยะสิงหาคมดาวจันทร์นะครับย้าย เข้านะครับวันที่25สิงหานะครับ จันทร์ลงมรณะ จันทร์ลงมรณะสัมพันธ์กับดาวอังคารแน่นอน เจ้าของบ้านแรกเจ้าของบ้านเนี่ยก็กลุ่มตัวชาตาอยู่แต่ดาวพันธุเนี่ยมันมีความหมายเรียกว่า บางท่านอาจจะมีการซ่อมแซมอย่างที่ผมบอกการเสื่อมโทรมในเรื่องของปัญหานะครับหรือลดลาท่านเกิดอุบัติเหตุในความหมายนะฮะในช่วงอิทธิพลดาวจันทร์ลงมรณะ นี่คือประเด็นหนึ่งนะฮะหรือได้ปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายเกิดขึ้นได้เช่นกันเพราะว่าดาวริเริ่มกับดาวสุภาเนี่ยทำมุมกันอยู่นะฮะทำให้ท่านได้เกิดการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป ในช่วงระยะนั้นนะครับหรือท่านได้ไปอยู่พักแรมนะหรือท่องเที่ยวความหมายเหมือนกันนั่นแหละครับช่วงนั้นอิทธิพลของดาวจันทร์นะครับ เข้าสู่วันที่27ดาวจันทร์ย้ายนะครับบ่าย 3 โมง นะครับดาวจันทร์ก็ไปเจอ ผู้ใหญ่งานการนะฮะบางท่านนี่ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ มีเกณฑ์ได้พบปะผู้ใหญ่ คนที่เรียกว่า เขา มีคุณมีอำนาจนะฮะเข้าหาผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลืออย่างนี้นะฮะก็ได้เช่นกันนะฮะในช่วงระยะนั้นเป็นผลที่ดี กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ชาวราศีเมษนะครับจะฝากฝังหรือเรื่องงานการขอความช่วยเหลืออย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะก็มีผลนะฮะในเชิงความสำเร็จผมบอกไว้ก่อนนะครับของตัวท่านนะครับ ดาวจันทร์นะครับเข้าสู่วันที่ 29นะครับ29 30นะครับ31นะฮะ3วันนี้ก็ได้รับรู้ในเรื่องของการงานอะไรบางสิ่งบางอย่างตัวท่านนะอันหนึ่งประเด็นไว้ก่อนแล้วกันนะครับในความหมายนี้แล้วก็ไปอยู่กับเจ้าภพแห่งการงานอีกแล้วนะครับนี่ แต่การงานที่ผมบอกมันเป็น ปะในจันทร์หมายถึงภาวะอารมณ์บางทีเราทำงานร่วมงานบางทีมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อย สามัคคีหรือว่าความรู้สึกคุณว่ามันไม่ตรงตัวสิ่งที่คุณทำอยู่นะฮะบางทีในห่วงภาวะอารมณ์ด้วยเพราะจันทร์หมายถึงภาวะอารมณ์ในส่วนระยะนั้นเช่นกันนะครับแต่ข้อดีที่ผมบอกว่า ดาวจันทร์อยู่ในเรือนดาวเสาร์เนี่ยเป็นปะอยู่แล้วแหละแต่มันมีความเรียกว่า อยากจะได้คำตอบหรือได้การงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเราไหมอย่างนี้เป็นต้นเหมือนกันนะในช่วงมุมดาวเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนเกษตรสัมพันธ์กับอังคารตัวท่านอันนี้ยังมีผลค่อนข้างที่จะ เกื้อหนุนเพราะดาวตีโกนกันอยู่กับดาวตนุรักอังคารท่านอันนี้แหละนะถ้าปัจจัยเนี่ยการส่งเสริมก็จะมาดาวผู้ใหญ่ ของตัวท่านเลยนั่นแหละครับผมนะฮะอ่ะหมดแล้วนะฮะเดือนนี้ของเดือนสิงหาคมกับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในการเจาะลึกแต่อย่างว่าดาวจันทร์โคจรเร็วผมย้ำแล้วนะครับว่าท่านจะต้อง มีดาวเดิมของท่านอยู่ที่ใดและแบบเป็นตัวเชื่อมผมพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะอันนี้คือการที่ทำนายดาวจรนะครับอ่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะผมหมอณัฐวัฒน์ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ